ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับกับเรียนเกษตรง่ายๆกับครูชาตรีวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มีมานำเสนอก็คือเครื่องซีลสุญญากาศนะครับ จริงๆแล้วครูชาตรีอยากได้เครื่องซีลสุญญากาศโอ้โหมาใช้กับไอ้พวกแก๊งเจ็ดสมุนนี่ใช้ซีลข้าว ปรากฏว่าเทวดาไม่ยอมประทานยึดไว้หมด นะก็เลยต้องดิ้นรนมาสร้างเองนะครับ อุปกรณ์ไม่ง่ายๆครับ ถ้าใครจะทำเครื่องซีลสุญญากาศมีมอเตอร์เก่าๆหนึ่งตัวเนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วคอมเพรสเซอร์แอร์รถยนต์นะครับแอร์รถยนต์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอตรงนี้ครับอันนี้คือที่สำคัญนี่ตรงนี้สำคัญมากเลย อันนี้หาซื้อยากเลยต้องไปขอที่อนามัย นะเข็มฉีดยาเบอร์ใหญ่ๆนะครับสำหรับดูดนะครับ คราวนี้หลักการทำงานก็คือเมื่อปั๊มเมื่อมอเตอร์ทำงานไอ้เจ้าคอมเพรสเซอร์มันก็จะหมุนพอหมุนเสร็จมันก็จะดูดอากาศออก ส่วนตรงนี้ตัวนี้สำคัญนะ ตัวนี้สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือ ไอ้เจ้าน้ำยาแอร์มันจะไหลย้อนกลับมา มันจะดงจานย้อนมา เราก็ทำตัวดักไว้ พอมันเยอะๆ พอเราหยุดใช้มันก็ไหลย้อนกลับไปที่เดิมนะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ เครื่องซีลนะครับซีลถุงทั่วไป เดี๋ยววันนี้เราจะให้ สองหนุ่มแก๊งเจ็ดทมน นะครับ มาร่วมสาธิต เริ่มเลยครับ นะครับอย่าไปบังจะหลบในอย่าบังท่านผู้ชม ครับอันดับแรกทำไงก่อน
ซีน
อันดับแรกนะครับ ต้องซีลก่อนนะครับ ซีลชั้นแรกก่อนช่วยกันมาช่วยกันทางนี้ ช่วยกันทางนี้ ซีลชั้นแรกก่อนช่วยกันจับให้ตึงก่อนซีล ซีลละซีลชั้นแรกก่อนจะเห็นว่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวคุณจะตีใส่แว่นก่อน เห็นป่ะอันนี้คือซีลชั้นแรกแล้วต่อไปทำไงต่อ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเห็นมันดูดอากาศแล้วครับ ลองดูครับดูไปใกล้ๆเป็นไงครับดูดอากาศแล้ว หลังจากดูดอากาศแล้วเราจะต้องมาเอาใหม่ ก่อนจะทำแล้วเดี๋ยวเสือต้องมานั่งจัดใหม่ ดูดอากาศเรียบร้อยแล้ว ครับ พอ ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เป็นยังไงครับนี่ เครื่องซีลสุญญากาศง่ายๆนะครับเอาลองก็ผักดู เหมือนกันเอานี่จับไปคนหนึ่งอันนี้ทางนู้นดึงไว้
เราไม่
อย่าไปเยอะเสือค่อยๆกัน นะครับเอาละ ทิ้งไว้พักหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอให้เย็นให้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้สมมุติเราจะบรรจุผัก ต่อไปเอาทำไงต่อ นะครับ ตอนนี้พนักงานดูที่เดี๋ยวดูนะ ก็แทงเข็มลงไป เบียร์ช่วยจับ แทงเห็นไหมอันนี้แทงเข็มลงไปเสร็จแล้วก็เราก็ดึง เรียบร้อย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เป็นไงครับนี่เครื่องซีลสูญญากาศ นะครับ ถามว่า ลงทุนสูงไหมถ้าหากว่าเราไปซื้อเครื่องอัตโนมัติเนี่ยประมาณ 48,000 แต่ถ้าเราต้นทุนเองเนี่ยผมซื้อมอเตอร์ 200 คอมแอร์ไปอ้อนร้านคอมแอร์เขาให้มา ต้นทุนไม่ถึงพันนะครับสามารถ สร้าง ผลงานได้นะครับอย่ารอเทวดาประทานอยากได้ต้องสร้างเองนะครับวันนี้เรียนเกษตรง่ายๆกับครูชาตรีวันนี้ก็สวัสดีครับ